สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวครับ มื้อนี้ก็ มีโอกาสได้รับภารกิจ มาหุงข้าวครับ <laughs> ภารกิจหุงข้าวครับพ่อแม่พี่น้องนะ ได้ภารกิจหุงข้าวก็ถือว่ามาเฮ็ดคลิปกันแล้วกัน ล่าสุดที่ผมเฮ็ดคลิปไป บอกว่ามันมีน้ำตกน้ำตกหนึ่งเนี่ย ที่ผมไปเห็นในโซเชียล พ่อแม่พี่น้อง สปป.ลาวแชร์มานะครับ ผมไปเห็นปุ๊บนั่นแหละ ที่ผมบอกว่า คันเห็นน้ำตกเนี่ย อย่าผวนคำครับพ่อพี่น้อง มันเป็นน้ำตกลามก <laughs> นั่นก็คือน้ำตกไหผีครับ น้ำตกไหผีพ่อพี่น้อง เห็นแล้วมันก็คือคักคือแน่ ไปเบิ่งน้ำตก ไหผี สปป.ลาวครับ
นี่คือน้ำตกไหผีครับคุณผู้ชม เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียง และมีความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดในประเทศลาว น้ำตกไหผีตั้งอยู่ที่แขวงจำปาสัก ประเทศลาว ถูกค้นพบเมื่อปี 2534 ด้วยลักษณะน้ำตกที่มีรูปร่างเหมือนไห ทางการลาวจึงได้ตั้งชื่อให้กับน้ำตกนี้ว่า น้ำตกไหผีนั่นเองครับ
เป็นไงครับทุกคนครับ เห็นหรือยัง นี่คือน้ำตกไหผี ห้ามผวนคำเด้อ ห้ามผวนคำ มันก็ ถามว่าเหมือนไหม มันก็แบบ ก็เหมือนเป๊ะเลยอะทุกคน <laughs> น้ำตกไหผี โอ้ นี่แหละครับ ธรรมชาติมันสร้างมา สร้างคือ สร้างคือคัก โอ้ สร้างแบบ ยอมรับเลยว่า ธรรมชาติสุดๆ น้ำตกไหผี สปป.ลาว ถ้าใครเคยไปเที่ยวทุกคน คอมเมนต์หน่อยนะ คอมเมนต์หน่อยนะ ว่า สถานที่จริงเนี่ย มันสวยหรือเปล่า นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผม เห็นรูปแบบน้ำตกนะครับ มันก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนหอยอ่ะทุกคน เหมือนหอยจริงๆอ่ะ หอยแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็เทลงแบบเนี้ย มันก็หอยอะเนาะ โอ้ ประมาณนั้นทุกคนนะ ก็ถือว่ามันเป็นอีก แลนด์มาร์คหนึ่งนะครับ ของพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ สำหรับคนที่อยากจะไปเที่ยว นะครับ ก็สามารถไปเที่ยวได้เลยนะครับ อีกน้ำตกหนึ่ง นะ ที่เป็นน้ำตกที่ผู้ชายชอบ นะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่า ชอบเนี่ยเพราะอะไรนะครับ ผู้ใดสิบ่มัก น้ำตกไหผีครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เป็นน้ำตกที่เหมือนมากนะครับ เฮ้ยทุกคนนะ เปิดคลิปเพลินนะทุกคน ขอมาดูข้าวก่อนนะ สุกไปน้องปันนี่ ฮ้อนครับบรรยากาศ ฮ้อน นะผมก็เลยมาอยู่น้ำกกไม้กกไหลนะครับ นะถือโอกาสได้ถ่ายคลิปพอดี สุกไปเนาะ โอ้ โอ้ ยังไม่สุกว่ะ ยังครับทุกคน ยังไม่สุก เหลืออีกโดนอยู่ นะครับ นี่ครับ เป็นไงครับผู้ใดคิดฮอดบ้านก็กลับมาบ้านเด้อปีใหม่ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็กลับมาบ้านนะครับมา เยี่ยมยงเยี่ยมยานพ่อแม่ โดนเที่ยได้มาครับแต่ว่าผมก็ มาดูอยู่นี่แหละเนาะ จักสิไปแล้วล่ะครับปีใหม่ นี่ หาหม่องเที่ยวก็บ่มี แต่ว่ามันอันตรายรถมันหลายปีใหม่อ่ะ ผู้ใดไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ ระมัด ระวังในเด้อ เรื่องรถเรื่องลาครับซุมื้อเนี่ยอันตรายคักรถก็หลายคัก คนมาเที่ยวอ่ะ แห่งภูทับเบิกภูผาม่านขอนแก่นคนก็มาเที่ยวหลายเด้ ชุมแพ ก็หลายครับพ่อแม่พี่น้องบอกเลยโอ้ซุมื้อเนี่ยหม่องท่องเที่ยวหลายคัก สารพัด นะแต่ก็ต้อง ระมัดระวังรถลาครับรถหลาย ซุมื้อนี้ก็อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นซุมื้อครับ ทั้งมอไซค์ทั้งรถใหญ่โอ้สารพัดนะ มาเบิ่งบรรยากาศ หลังบ้าน ข้างนี้ก็จะเป็นห้องเช่าคน แดดร้อนคักว่ะ เป็นห้องเช่าแต่ว่าบ่ค่อยมีคนมาอยู่หรอกออกไปแล้วครับ บรรยากาศหลังบ้านผมก็ ประมาณนี้แหละครับ บุกมี่เป็นไงหม้อ ผู้เฒ่าเพิ่นมักจั่งซี้ล่ะ ห้อยอยากห้อยไว้เพิ่นใดก็ห้อย กกไม้กกไหลห้อยไป นะ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วย ต้นกล้วย นี่แหละครับ ตาม ต่างจังหวัดเนาะบ้านนงบ้านนอกกับประมาณนี้แหละบ้าน คือสิเป็นบ้านแนวนี้แหละทางคน ก็อยากอยู่แบบบ้านหลังใหญ่ๆใหญ่ๆก็สร้างนะครับ ผู้เฒ่าทางคนก็อยากอยู่แบบธรรมชาติ อยากอยู่แบบบ้านๆจังซี้ นะ บ่อยากเฮ็ดบ้าน ขอให้มีหม่องอยู่ก็พอเป็นจังซี่แหละครับผู้เฒ่า เป็นบางคนหรอกวะ บางคนก็อวดรวยครับ บางคนก็ อยากอยู่แบบธรรมดาธรรมดาอย่างซี่นะครับ จังซี่แหละ นี่ หรือเมืองทาน <laughs> หรือเมืองทาน ทานอยู่เบิดแล้ว ตายแล้วตายแล้วหุงของได้ทานบ่มีว่าอยู่มันคือสุกซาแท้ โอ้ยข้างนอกมันฮ้อนครับพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนหลาย นี่แหละผมก็อยู่จั่งซี้เด้อยู่บ้าน ไปได้บ่ได้แล้วครับ นะ แต่ยามมื้อแลงเนี่ยว่าจะไปเบิ่งบอลชุมแพครับ เบิ่งบอลชุมแพครับอยู่โรงเรียนเทศบาลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง นะก็มา แชร์สถานที่ นะครับให้ พี่น้อง ได้ชมกันนะครับว่าที่สปป.ลาวเนี่ย มันมีสถานที่ไหนแปลกๆบ้าง น่าเที่ยวบ้างสวยบ้างธรรมชาติบ้าง มีเยอะมากมายที่เรายังไม่รู้จักที่ผมได้แนะนำไป น้ำตกไหผี น้ำตกที่มีรูปลักษณะเหมือน <laughs> เอาละทุกคนมาเรามาทำความรู้จักกับน้ำตกไหผีให้ลึกกว่านี้ดีกว่านะครับมาว่ามันมีความเป็นมายังไงนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวที่สปป.ลาว ถ้าอยากเจอน้ำตกไหผีแบบนี้นะ รีบไปเที่ยวเลยนะครับมาเรามาหาข้อมูลกันนะ น้ำตกไหผี น้ำตก ไหผี โอ้โหทุกคน น้ำตกไหผี โอ้โห ทั้งรูปแบบทั้งอะไรแบบโอ้ สุดยอด อ๋อน้ำตกไหผีครับเพราะว่าน้ำตกไหผีเนี่ยเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงมากนะ และมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ที่สุดในประเทศลาว น้ำตกไหผีเนี่ยตั้งอยู่แขวงจำปาสักโอ้แขวงจำปาสักนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะแขวงจำปาสัก เขาบอกว่าถูกค้นพบเมื่อ ปี 2534 2534 น้ำตก โอ้โหทุกคน มันเป็น เดี๋ยวนะ ข้อมูล โอ้คนไทยไปเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยไปเที่ยวกันเยอะมากสาเหตุที่คนไทยไปเที่ยวเยอะ ไม่ใช่เป็นเพราะน้ำนะครับ เป็นเพราะรูปลักษณ์ ว่าแล้ววะ นะ ว่าแล้ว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  คือมากันไปเที่ยวแหละ ถูกค้นพบเมื่อ 2534 รูปลักษณะเหมือนหอยว่างั้น เหมือนไห เอาจริงมันเหมือนไหไหมเอา เหมือนไหไหม เหมือนนะครับเหมือนไหนั่นแหละ นะ ทุกคน คนนี้เขาบอกว่า เคยไปมาแล้ว เคยไปมาแล้วค่ะ นะครับเคยไปมาแล้วค่ะ จุดนี้น้ำตกไหผีจุดท่องเที่ยวสุดแปลกในลาวจริงๆค่ะ เคยไปมาแล้วทุกคนต้องไปลองดูมันเหมือนมาก มันเป็นน้ำตกไหผี ทั้งสวยทั้งใหญ่ <laughs> ทั้งสวยทั้งใหญ่ว่างั้นทุกคนนะ คนนี้เขาบอกว่า น้ำตกไหผีค่ะทั้งสวยทั้งใหญ่เลย แต่เดิมเนี่ยเรียก น้ำตกหีไผ เดิมๆเขาเรียกน้ำตกหีไผนะครับหีไผก็ หีไผหีไค มันเป็นคำไม่สุภาพเนาะทุกคนอันนี้เขาบอกว่าจากที่ค้นพบนะน้ำตกคนแรกเลยเห็นลักษณะโอ้คนแรกเนี่ย คนพบน้ำตกคนแรกเห็นลักษณะน้ำตกคล้ายอวัยวะเพศหญิง มีน้ำไหลออกมา แต่ หีไผ คำว่าหีไผเนี่ยมันเป็นคำเรียกที่ไม่สุภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงเรียกใหม่เป็น ไหผีอ๋อนี่คือที่มาของน้ำตก ไหผีที่สปป.ลาวนะครับเขต จำปาสักนะครับทุกคนเนาะเป็นจุดท่องเที่ยวสุดแปลกอีกจุดหนึ่งนะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะไปเห็นอะไรแปลกๆสำหรับผู้ชายเนี่ยมันไม่แปลกหรอกครับ นะ ผู้ชายเนี่ยไม่แปลกผู้ชายนั้นน่าจะเห็นประจำนั่นแหละ เนาะ นี่คือที่มาของน้ำตกสุดแปลกที่สปป.ลาวนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวนะครับนะอยากจะเป็นอะไรแปลกๆคืออีกมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นะ แปลกๆที่สปป.ลาวนะครับที่ไทยก็มีนะแปลกๆนะครับสำหรับน้ำตกนะครับ จุดเช็คอินจุดหนึ่ง น้ำตกไหผีนะครับ ก็ทั้งสวยทั้งใหญ่ทั้งแปลกด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไป แล้วนี่คือที่มาของน้ำตกไหผีนะครับนะก็ เขาไม่เรียก นะครับ คนแรกที่ไปพบเนี่ยเขาก็บอกว่า ตั้งชื่อว่าหีไผนะครับ แต่ว่ามันเป็นคำที่ไม่สุภาพ นะเขาก็เรียกว่า เรียกใหม่เป็นว่าไหผีนี่ครับทุกคน ไม่รู้ว่าที่มามันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ยังไง พี่น้องสปป.ลาวเนี่ย ก็ ถ้าใคร รู้นะครับว่าที่มาของน้ำตก ไหผีเนี่ยที่มามันเป็นยังไง นะครับ ก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ บอกเลยนะครับนะ สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นยังไง ที่มามันเป็นยังไง หรือใครเคยไปเที่ยวนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่ามันสวยงามเหมือนในรูปเหมือนในคลิปหรือเปล่านะครับ เท่าที่เห็นในคลิปก็ มันเหมือนจริงๆนะครับเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ผมมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ที่สปป.ลาว นะครับ ส่วนใครที่จะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวได้เลย เขตจำปาสักครับพ่อแม่พี่น้องนะ น้ำตกไหผี โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปดูอีกรอบ น้ำตกไหผี ผมต้องไป เบิ่งเขาแล้วล่ะครับป่านนี้คือที่สุกแล้วนะเนาะ หน้าที่ของลูกผู้ชายคนอีสาน ก็ประมาณนี้แหละครับ พ้อใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ น้ำตกไหผีโอ้โห
นี่คือน้ำตกไหผีครับคุณผู้ชม เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียง และมีความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดในประเทศลาว น้ำตกไหผีตั้งอยู่ที่แขวงจำปาสักประเทศลาว ถูกค้นพบเมื่อปี 2534 ด้วยลักษณะน้ำตกที่มีรูปร่างเหมือนไห ทางการลาวจึงได้ตั้งชื่อให้กับน้ำตกนี้ว่า น้ำตกไหผีนั่นเองครับ